พระเอกย่างบาร์บีคิวค่ะทุกคน พระเอกลงมือย่างเองเลยค่ะมื้อนี้ ย่างให้ไหมเด้อพระเอกเด้อ บรรยากาศก็ดีดีค่ะวันนี้ร้อนค่ะ ท้องฟ้าก็สวยงามค่ะทุกคน สวนผักก็มีเขียวชอุ่มอยู่ เจิมก็ต้มมันฝรั่งอยู่ข้างในค่ะ ก็มาถ่ายพระเอกย่างบาร์บีคิวก่อน โอ้ยน่ากินแต่พระเอกมาใหม่เลยว่ะ อือหือช่วยช่วยนะ อร่อยอร่อยค่ะ มันฝรั่งของพี่นาน่ากับพ่อใหญ่เอามาให้นะคะ ก็จะต้ม กินกับบาร์บีคิวหมูค่ะแซวหัวใหญ่ไว้เห็ดหวานจากสองหัว หัวน้อยต้มค่ะ มันฝรั่งต้มใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยค่ะ มันก็จะออกกลมกล่อม มาเบิ่งตอนสุกค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ตอนกินพร้อมด้วยค่ะยายเจิมก็ทำคลิปตามสไตล์ยายเจิมจังซี่ล่ะค่ะ ต้มมันฝรั่งก็สุกแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวก็จะเอาไปกินกับย่างหมูนั่นล่ะค่ะแซ่บบ่ค่ะควันออกห่วยๆเลยนั่นนะค่ะต้มมันฮ้อนย่างหมูก็แล้วแล้วค่ะฮ้อนๆเลยค่ะ มันฝรั่งก็ร้อนๆค่ะ ต้มฝรั่งต้มอันนี้ก็ไอ้มันเป็นสลัดยังก็สลัดครีมกุ้งค่ะ อันนี้ก็ผักเก็บจากสวนแล้วก็แตงโมค่ะแซ่บๆค่ะ อาหารมื้อนี้ พระเอกบ่สะดวก นั่งกินคู่กับยายเจิม นั่งข้างในยายเจิมก็ถ่ายคลิปแต่กับข้าวให้ดูนะคะ ไม่ต้องเห็นหน้าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวยายเจิมไปนั่งกินข้างนอกค่ะ มันฝรั่งแซ่บอยู่ว่าสันได้วะกุดปะต่อติดเบิ่งพระเอกย่างเราก็เบิ่งวิวดอกไม้เนาะค่ะ วิวดอกไม้วิวป่าผักมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ร้อนค่ะ ร้อนแต่แดดบ่ค่อยจัดยายจะบดบดร้อนเท่าใดมื้อนี้ไอ้อุณหภูมิร้อนสามสิบองศาค่ะทุกคนร้อนแบบว่าร้อนแบบใหม่ๆนั่นแหมบ่ร้อนคือบ้านเฮาดอกทุกคน เมฆก็หนาเป็นบาง เป็นบางพื้นที่ พื้นที่หม้องยายเจิ้มอยู่นี่เมฆหนาเด้อค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งไอ้อาหารการกิน แล้วก็ไปกินนำกันเลยค่ะ จัดจานเรียบร้อยแล้วน่ากินบ่คะสวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะ มากินแซ่บๆกินข้างนอกนี่นะคะ อากาศดีค่ะ หมูย่างนะคะ ย่างพอดีบ่คือพี่นาน่าย่างมื้อนั้นบ่อืมแซ่บอยู่ค่ะ อืมอันนี้ก็ผัก ผักชีฝรั่งมันฝรั่งแซ่บบ่อืมแซ่บอยู่จะเป็นนิ่มๆอืมแซ่บอยู่ค่ะแล้วเอามาให้มื้อน่ะมันฝรั่งพ่อใหญ่ปลูกกินทั้งเว้าคือเก่าเด้อค่ะเพื่อทุกคนเด้อค่ะนี่ก็แตงโมกินแทนน้ำเลยค่ะ กินอิ่มแล้วค่ะทุกคน กินอิ่มแล้วหันใน หันมุมทั้งนี้ค่ะ มันเป็นมืดๆจังใดบุ อากาศร้อนไงทุกคน นั่งข้างนอกกินใน ไอ้ร้อนเกินไปเลยค่ะ ข้างในยังว่าเย็นๆ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกมันบ่ตากแดด ตากแดดไอ้เอาผิวจะได้ไอ้ ผิวจะได้ได้วิตามินค่ะ เนี่ยว่างจังซี่ร้อนบื้อๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแดดมันร้อนจัดนะแม่ค่ะ ก็สิอั่นร้อนมื้อนี้ละต่อไปก็สิเบิดแล้วราคา ไอ้ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็สิมีแต่เย็นลงเย็นลงล่ะค่ะยายเจิมก็อยากให้มันร้อนไปอีกจักเดือนอยู่แต่มันก็จะบ่ร้อนดอกค่ะ ถ้าร้อนฝนตกก็เห็ดกับผึ้งจะออกค่ะ ปีนี้เห็ดผึ้งออกก็มีแต่เฒ่าที่ถ่ายให้ทุกคนเห็นนั่นล่ะค่ะ บ่ได้ไอ้ไอ้เก็บมาแกงกินเลย เห็ดผึ้งหวานแหมยายเจิมกินเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน แต่เห็ดมันปูยายเจิมก็นึ่งกินแล้วก็ไอ้ เฮ็ดแจ่วกินอยู่ค่ะ แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะคะ เอาแค่นี้ล่ะค่ะทุกคนยายเจิมก็บ่อยากเว้าหลายดอกเพราะว่าเว้าบ่เก่ง ก็ขอบคุณทุกคนเนี่ยที่เขามารับชมบ่ว่าเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะเพราะว่า เอฟ ซี ใหม่ก็มาหลาย ก็อยากมาฮู้อั่นประวัติของยายเจิมว่าเป็นมาจั่งใดมาจั่งใดยายเจิมก็ เว้าให้ฟังเป็นบางคลิปว่าพ้อพระเอกแบบใดแหน่แล้วแล้วก็ถ้าอยากรู้อิหยังอีกก็เขียนมาถามเด้อค่ะยายเจิมจะเว้าให้ฟัง ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye.